สวัสดีครับผมวันนี้พี่เนมมีวิธีการหา wallet ง่ายๆครับผมจะมาแนะนำนะครับผมเว็บนี้เลยครับผม Limited Zone นะครับหลังจากเข้ามาหน้าเว็บนะผมให้กดที่สมัครสมาชิกด้วย Facebook นะครับผมมาเข้าสู่ระบบแล้วให้เรากดคลิกไปที่เติมเงินนะครับผมนะเลือก wallet ซองของขวัญนะครับทุกคนหลังจากนั้นจะมีวิธีการใช้งานนะครับผมนี่ครับผมนะเราจะไปสอนกันเลยว่าทำยังไงนะครับผมอันดับแรกครับผมเข้า True Money Wallet แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับผมนะคลิกไปที่ส่งซองของขวัญนะครับผมนะมาหน้านี้นะผมให้เราระบุจำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับผมส่วนช่องที่สองก็คือ ให้เราคลิกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมหลังจากนั้นให้กดหนึ่งไปเลยครับผมหลังจากนั้นเราก็จะได้ลิงก์มานะผมให้เราคัดลอกลิงก์นะครับผมนะแล้วมาวางที่หน้านี้นะครับผมโอเคเราเติมเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับผมให้คลิกไปที่เกมสุ่มเครดิตนะครับผมนะโอเคเราจะเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่ามาโอเคครับผมรอบแรกเราก็ได้มาหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมนะมาสุ่มรอบที่สองกันเลยดีกว่าโอเคครับผมเราก็มาได้อีกหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมนะมาไหนพี่เนมขอสุ่มอีกหนึ่งรอบนะผมอีกรอบสุดท้ายแล้วกันนะโอ้โหทุกคนเราได้มา หนึ่งพัน เครดิตครับผมมาพี่เนมก็จะไปแลกกันนะครับผมนะวิธีการแลกให้เรากดไปที่ถอนเครดิตนะครับทุกคนโอเคแล้วก็คลิกไปที่ True Wallet ละกันจากนั้นนะผมให้ใส่ชื่อ wallet นะผมส่วนอันที่สองคือใส่เบอร์ wallet ของตัวเองนะครับผมส่วนอันที่สามก็คือระบุจำนวนเงินนะครับผมนะไปคลิกโอเคถอนเงินเสร็จสิ้นแล้วเงินเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะผมพี่เนมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ
เริ่มบันทึกเลยละกัน สามห้าสอง สามสี่หกเก้าฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
อุ้ยตกใจแป๊บนึงนะ <laughs> เสียงดังเอ้ยพูดใหม่ได้ไหมครับวันนี้เมื่อกี้มันเสียงดังเราขอปรับเสียงก่อน
ไม่
โอเค รู้เรื่องฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลชื่ออะไรเหรอ
ชื่อแอม
ฮะ
แอม
อ๋อ
แล้วชื่ออะไร
เราชื่อเราชื่อเนม
อายุ
วันโนสุขังพลัง
โอเค
ไม่เราไม่มีอะไรทำไงเราสุ่มห้องบอกบอกฝันดีครับก็ดึกแล้วก็อย่าหลับดึกไม่ใช่สิ อย่านอนดึก <laughs> อย่าหลับดึก ก็อย่านอนดึกนะครับผมก็ฝันฝันดีนะครับ
ฝันดีค่ะ
เออเออเธอเธอเธอเดี๋ยวเราจะออกไปแล้วเราเราขออะไรก่อนได้ไหม
ว่า
ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมเธอเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจแม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็ เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆขอขอได้ไหมขอขอให้ฉันดูแลเธออยู่ตรงนี้เอาเอ้ยพูดไม่ให้ขำ
ได้ได้
แล้วจะขำทำไม
อ่ะทำไม
<laughs> ฝันดีครับ
วันนี้ค่ะ
นี่เลยฮะ
ชุดเหมือนกันเลยฮัลโหล
ฮัลโหล
พี่มอสพี่มอสนี่พี่เมย์
ใครนะ
พี่เมย์ไง
เออโจฮัลโหล
ฮะ
เห็นแคนไหมเนี่ยฮัลโหล
ใครเปิดเพลงอ่ะ
พี่เนมด้วยว่ะ
ใครเปิดเพลง
ไปพี่ร้องเพลงเลยพี่ร้องเพลงเลย
อะไรนะ
ร้องเพลงอะไรครับผม
ให้ร้องเพลงเหรอ
ใช่พี่ร้องเพลงเลย
ร้องเพลงเลยเพลงเลยมันร้องยังไงอ่ะเอาไปเลยเอ๊ะเอาไปเลยเอ๊ะ
พี่
ไปเลยแล้วไปเลยไปเลย
พี่จำผมได้ไหมเนี่ยอันนี้ที่ดูหน้าเลย
อะไร
โอ้โหเอาเลยอัดอัดอัดวิดีโอเลยพี่
อะไร
อัดวิดีโอวะดิ
ไม่ได้อัดบันทึกรูปภาพเฉยไม่ไม่จะอัดทำไมก็เองเชิญพี่มาพี่ไม่ได้สุ่มห้องเข้ามาบ้าง
เอาผมก็ไม่รู้ว่าผมชวนตอนไหนวะ
นี่ไงต้องฟังชวนมาเอาจะฟังเพลงเหรอ
โอ้
ครับผม
ปกติคิดเพลงละยี่สิบนะ <coughs> เยสอย่างพอ
ยังยัง
<laughs> อย่างละ
ยังยังยัง
เธอทำให้ฉันได้เจอกับความรักเธอทำให้รักหาฉันจนเจอจากนาทีที่พบเธอฉันก็มีเธอในหัวใจเธอทำให้ฉันต้องเป็นคนแบบนี้เป็นคนที่รักรักเธอมากมายไม่ว่าในฐานะใดยังเป็นคำคำเดิมอยู่ข้างในรักเธอเจ็บ
สุดยอดเลยพี่ผมจะจำรอพี่ทำทำคลิปเสียงเพี้ยนอยู่เลยพี่
อะไรนะพูดให้มันชัดๆดิ
เดี๋ยวกัน
แล้วแล้วแล้ว
พูดใหม่
ผมรอดูพี่ทำเสียงไอ้คลิปเสียงเพี้ยนอยู่พี่
อ๋อดูคลิปพี่ร้องเพลงเสียงแพ้นอยู่
เออชอบมันมากกว่า
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ
โอเคครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ ฝันดีครับมีคนเงียบครับมีคนอัดคลิปครับ
ใคร
สี่หนึ่งเก้า ห้าเจ็ดหกเก้า สี่หนึ่งเก้าห้าเจ็ดหกเก้า ฮัลโหลครับทำอะไรกันหรอครับ ฮัลโหลครับ
อืม
เงียบทำไม เงียบทำไมครับ เป็นไรครับ ฮัลโหล
เลยก็เรียกว่า
อะไรเขาเขียนว่าอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทัน สี่สี่สองสองหกหกเก้า ฮัลโหลครับ
หัวก็ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
โอ้โห เสียงโคตรอ้อน
นี่จะ
เตะ
เอา ผัวบอกให้เตะก็เตะกูเนาะ ไม่หยอก จำได้อยู่ สี่สี่สองสองหกหกเก้า ฮัลโหลครับทำไมต้องต้องเตะเราออกอ่ะ
เปล่า
โอ้เสีย เราเสียใจเนี่ยเราจะมาสุ่มห้องบอกฝันดีแต่โดนเตะออก
ร้องไห้ปะ
โอเคบอกฝันดีสิ
ร้องไห้หน่อยดิ
ไม่แต่ทำไมทำเราเราอย่างนี้
แล้วขอโทษ
เออเราแค่จะมาบอกฝันดีแต่เราโดนเตะออกโอ้
บ่ฝันดีใครอะ
ก็บอกฝันดีทุกคนนั่นแหละ
ไอ้หญิงเตะ
อย่าเตะ
ไอ้ไอ้ฮองครูมันออน
ฮัลโหลฮัลโหล เราเราจะให้เราบอกฝันดีก่อนได้ไหมล่ะ
ได้จ้า
บอกเลยบอกเลย
ฝันดีนะครับอย่านอนดึกกันนะครับ
โอเคครับ
เฮ้ยเธอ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 
ฮะ
เมื่อกี้กำลังจะออกเลย
ทำไมอ่ะ
เข้ามาห้องนี้แล้วเจอนั่นเฉยอะดูดิเจอน่ะ
เจออย่างวะ
เอาไม่เห็นหรอ
เฮ้ย
เธอทำให้ฉันได้เจอกับความรักเธอทำให้รักหาฉันจนเจอ จากนาทีที่พบเธอ ฉันก็มีแต่เธอในหัวใจ เธอทำให้ฉันต้องเป็นคนแบบนี้ เป็นคนที่รักรักเธอมากมาย ไม่ว่าในฐานะใด ยังเป็นค คำเดิมอยู่ข้างใน รักเธอ
เพราะเกิน
โอ้ พอเกิน
นี่แหละ เธอทำให้ฉันได้เจอกับความรัก
เนี่ย กูไปไม่ถูกเลยเสียงคุ้น
คุ้นคุ้น
เสียงคุ้นๆ เสียงใครหรอ
ๆเออ
นาย นายไม่ต้องพูดนาย
เออสัก
นายไม่ต้องพูดมากเลย ไอ้น็อตน็อตไอ้นายบอกให้คนอื่นเตะเราออก ใครเป็นหัวน้อง ใครเป็นหัวห้องเตะเสื้อแดงออกให้หน่อย <laughs> โอเคครับ ฝันดีนะครับทุกคน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อย่านอนดึกกันนะครับ
โอเคนะ
ระวัง ระวังเป็นนั่นนะ ถ้าเกิดนอนดึกอ่ะ
เป็นไรอีก
เอาเป็นแฟนเราไง
เอ๊ะ
ไปแล้ว ไปไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบายฮะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
ไอเสื้อแดงอะใส่เดี่ยวป้ายเสื้อแดงอะฮัลโหล ฮัลโหลครับ
อืม
ฮัลโหลครับ
ใครใครใคร
อ๋อโหลค่ะโหลค่ะ
อันนี้ยังไม่นอนกันหรอครับ
อืมอืมยังค่ะ
อ๋อพอดีเราสุ่มห้องบอกฝันดีอ่ะ
ค่ะ
คือว่ายังไม่นอนกันใช่ไหม
ยังครับ
อืมยังค่ะยังค่ะ
อ่า คือว่าเรามาบอกฝันดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ฝันดีทุกคนครับแต่ฝันดีนะครับ
สวัสดีครับ
เอาแล้วแล้วผู้หญิงเนี่ยนี่คือแฟนผู้หญิงไหนคนไหนแฟนผู้หญิงเหรอ
เสื้อขาวครับ
อ๋อ โอเคงั้นฝันดีนะครับทุกคน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ยดูดูนั้นดิ เอ้ยเมื่อกี้เราเข้าห้องมาเราเจอนั้นน่ะ เห็นปะ
อืมอืมอืม
เอาเนี่ยเราถามมาเห็น
อืม
เห็นไหม
มาละมาละอืม แล้ว อืม มันหลอกเราเห็นไหมเนี่ย
จะแห้มทำไมวะ
เฮ้ยใจเย็นสิอย่าเพิ่งกัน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 
เธอทำให้ฉัน เจอกับความรัก เธอทำให้รักหาฉันจนเจอ จากนาทีที่พบเธอ ฉันก็มีแค่เธอในหัวใจ เธอทำให้ฉันต้องเป็นคนแบบนี้ เป็นคนที่รักรักเธอมากมาย ไม่ว่าใน ฐานะ ใด ยังเป็นคำคำเดิมอยู่ข้า งใน รักเธอ ฝันดีคร
เออั
บ
สวัสดีค่ะ
ฝันดีครับ
นิกกี้หัดร้องมันได้แบบนี้บ้างไหม
เออนิกกี้เตะนิกกี้ออกไปแล้วกดยกเลิกไอ้แฟนนี่ไอ้ยก
พ่อผมปวดเดี๋ยวนะ
ตกกดกดตกกดยกเลิกไอ้แต่งกดยกเลิกไอ้กดยกเลิกกดยกเลิกตรงแต่งงาน
คนนี้
นิกนิกกี้นิกกี้
นี่กดยกเลิกตั้งแต่งงานแล้วมาแต่งกับพี่ดีกว่าไปละรักนะจุ๊ปปิ
เดี๋ยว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 แอร์เคฟทีคนนี้เสียงคุ้นๆนะเหมือนเหมือนเคยเจอนะ
เคยเจอที่ไหนอะ
เคยเจอก็เจอในน่าจะเจอในแชทโลกหรือเปล่านะ
นี่นิก นิกกี้โชว์ตั้งหนึ่งบทเพลงนี่
เอาเอาอีกสักเพลงเพราะมาก
เอาเพลงอะไรครับ
เสร็จแล้วเอาอีกสักเพลงหนึ่งเพราะมากเลย บอกนะ
เอาผิดป่ะ
เอาเราขอเอาไปลง TikTok ได้ไหม
ได้ครับเอาพอแล้วนะเราไปแล้วนะเนี่ยเราง่วงแล้ว
โอเค
โอเคครับบ๊ายบายครับรักทุกคนครับ
โอเคค่ะ
รักทุกคนคร
โอเคัค่ะ
บฝันดีครับทุกคน
วันนี้ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รักทุกคนนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงครับไปละ
เฮ้ยเฮ้ย ลง